กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนต้นเดือนตุลาคมอากาศจะแปรปรวนนะคะ เพราะว่าเป็นสัญญาณการเปลี่ยนฤดูจากฤดูฝนเข้าสู่ฤดูหนาวค่ะ กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์สภาพอากาศในช่วงวันที่ สามสิบ กันยายนถึง สาม ตุลาคม เป็นช่วงที่ต้องเฝ้าระวังเรื่องของอากาศแปรปรวนกันเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าจะมีมวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบน ถือว่าเป็นมวลอากาศเย็นระลอกแรกเลยค่ะ ที่มีผลกระทบกับสภาพอากาศบ้านเรา ช่วงแรกจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นก่อน ฝนจะเริ่มจากทางตอนบนของภาคเหนือภาคอีสาน ส่วนภาคอื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป หลังจากนั้นอากาศจะเริ่มเย็นลงทางภาคเหนือและภาคอีสานตอนบนนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของอากาศแปรปรวนและดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย จากนั้นในช่วงวันที่ สี่ถึงเก้า ตุลาคมค่ะ ก็คาดว่าประเทศไทยตอนบนฝนจะค่อยๆลดลงแล้ว และฝนจะไปตกหนักทางภาคใต้แทนค่ะ โดยเฉพาะทางฝั่งอ่าวไทย คลื่นลมก็จะมีกำลังแรงขึ้นนะคะ